ครับในตัวอย่างที่แล้วเราได้ทราบเรื่องของการ Autofill แล้วนะครับ ก็คือเลขสามารถที่จะ Autofill ได้ เพราะฉะนั้นการพิมพ์เลข ในExcel จึงเป็นเรื่องที่เสียเวลา เลขลำดับนะครับก็คือเลขที่เรียงกันไปเรื่อยๆ มีลำดับที่แน่นอน อย่างเช่น1ถึง10 เองก็เป็นเลขลำดับเช่นเดียวกัน แต่เป็นเลขลำดับมาตรฐาน โดยปริยายหรือ default นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะลองมาดู เทคนิคการ Autofill ตัวเลขกัน ยกตัวอย่างเช่น ในที่นี้ผมต้องการที่จะรันเลข1ถึง10นะครับ ก่อนอื่นให้เราพิมพ์เลข1ลงมาขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นก็คลิกเลือก ลงไป นะครับ ให้เป็น active cell เรียกว่าเซลล์ที่กำลังเลือกนั่นเอง หลังจากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่ fill handle นะครับ ตรงมุมล่างขวาที่เป็นรูปบวกเล็กๆ ให้เป็นรูปบวกเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดแช่แล้วลากลงไปเลย เราจะได้แค่เลข 1 อย่างเดียว นะครับ ให้เรากด Ctrl ด้วย กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ให้ขยับอีกนิดนึง ทีนี้จะเริ่มเปลี่ยนแล้ว มันจะเป็นรูปบวกซ้อนบวกอีกทีหนึ่งในตอนที่ปล่อยให้เราปล่อยเมาส์ก่อน นะครับ ปล่อยเมาส์ก่อน ในกรณีที่เรา Autofill ขาดหรือเกิน นะครับ เราจะไม่ลบแล้วทำใหม่ ซึ่งเป็นการเสียเวลานะครับ ในกรณีที่เกินยกตัวอย่างเช่น เราต้องการแค่ 5 เราก็เลื่อนขึ้นไป นะครับ เป็นการลบ อัตโนมัติ หรือในกรณีที่ขาด เราก็จับที่ Fill Handle ตอนนี้อยู่ที่มุมล่างขวาของ แถบแสงนั่นเองนะครับนะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีลำดับเกิดขึ้นอัตโนมัติแล้วก็คือ1ถึง5ลำดับก็คือเป็นเลข1นั่นเองนะครับลำดับ 1 2 เพิ่มขึ้นครั้งละ 1 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถที่จะ Autofill ได้โดยไม่ต้องกด Ctrl นั่นเองครับ นี่ก็คือเทคนิคการกด และไม่กด Ctrl นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่ง ในกรณีที่เราไม่อยากกด Ctrl นะครับ เราจะใช้วิธีการเลือกไปทางด้านขวาก่อน ทีนี้ดูดีๆนะครับ ให้เรา กดแช่แล้วลากไปทางขวา ไม่ใช่ Autofill นะครับ เป็นการ select อย่างที่เคยเตือนไว้ใน ตัวอย่างที่แล้วครับ ให้แถบแสงไป รวมช่องว่างทางด้านขวาด้วย นะฮะหลังจากนั้นก็จับที่ Fill Handle แล้วลากลงมา ตอนนี้ไม่ต้องกด Ctrl นะครับ จากนั้นปล่อย ก็จะได้เลขลำดับ 1 ถึง 10 เช่นกัน